สารวัตรมือปราบมาเฟียต่างชาติ นำทีมบุกรวบโอปป้าทรงเอ คาห้องพักกลางเมืองพัทยา เผยเป็นตัวการแก๊งค้ายาข้ามชาติ ลักลอบขนเข้าประเทศเกาหลีใต้ ผงะเจอเข็มฉีดยาเฮโรอีนเกลื่อน อ้างเป็นของสาวคู่นอน ค่ำวันที่ 19 กันยายน 2567 พันตำรวจเอกนภัสพงษ์ โฆษิตสุริยมณี ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี สั่งการให้พันตำรวจโทวีระชัย ถิ่นกมุท สารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี เจ้าของฉายา สารวัตรแด๊ก มือปราบมาเฟียต่างชาติ นำทีมตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี เปิดปฏิบัติการเข้าจับกุมนายฮุน ชอน อายุ 42 ปี ชาวเกาหลีใต้ ได้ที่ห้องพักแห่งหนึ่งใจกลางเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ตรวจค้นพบเข็มฉีดยาแบบฉีดเข้าเส้นคล้ายกับการใช้ยาเสพติดประเภทเฮโรอีน ทิ้งอยู่ในถุงพลาสติกจำนวนมาก จากการตรวจสอบหนังสือเดินทางไม่พบการปั๊มตราประทับเข้าออกประเทศไทยของตม. พันตำรวจโทวีระชัย ถิ่นกมุท เผยว่าจากการสืบสวนทราบว่านายฮุน ชอน สัญชาติเกาหลีใต้ ซึ่งเมื่อปี 2560 ได้ถูกตม.ส่งกลับประเทศ เนื่องจากถูกดำเนินคดีเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาไอ และโอเวอร์สเตย์ จึงเป็นคนต้องห้ามเข้าประเทศไทย ได้ลักลอบหลบหนีเข้ามาในประเทศไทย กระทั่งได้รับการประสานว่านายฮุน ชอน เข้ามาพักอาศัยในพัทยาประมาณ 2 สัปดาห์ เจ้าหน้าที่จึงได้สืบสวนหาข่าวเพิ่มเติม เพื่อวางแผนจับกุม ต่อมาสืบทราบว่านายฮุน ชอน พักอาศัยอยู่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งบริเวณถนนพัทยาสาย 3 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี จึงได้เข้าตรวจสอบจับกุมนายฮุน ชอนได้ในที่สุด จากการตรวจสอบปรากฏว่าลักลอบหลบหนีเข้าเมืองมาทางช่องทางธรรมชาติ ประเทศกัมพูชาทางจังหวัดสระแก้ว จึงได้ตรวจปัสสาวะนายฮุน ชอน แต่ไม่พบสารเสพติดในร่างกาย เมื่อสอบถามนายฮุน ชอนให้การว่าอุปกรณ์การเสพยาเสพติดดังกล่าว เป็นของหญิงไทยที่มาพักด้วยเมื่อ 2 วันที่แล้ว นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังมีข้อมูลว่านายฮุน ชอน มีพฤติการส่งยาเสพติดไปยังประเทศเกาหลี โดยนายฮุน ชอนจะเป็นผู้จัดหายาเสพติดที่ประเทศไทย เพื่อให้คนเกาหลีมารับยาเสพติด และซุกซ่อนกลับไปที่ประเทศเกาหลี โดยผู้ต้องหาที่ถูกจับคดีลักลอบนำยาเสพติดเข้าประเทศเกาหลี ได้ให้การซัดทอดว่ารับยาเสพติดมาจากนายฮุน ชอน ท่านสามารถรับชมข่าวสาร สถานการณ์ต่างๆ จากตะวันออกทูเดย์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆ ที่เกิดขึ้น ที่รวดเร็วกระชับ ฉับไวครับ